สวัสดีครับพี่น้องครับไม่ได้ลงคลิปไป สองมือนะครับ มื้อนี้ ใส่รถเก๋ง <laughs> มื้อนี้จะเอารถเก๋งไปต่อ นี่ยังก็นี่ อันนี้ครับนี่ เบิด หมดวันที่เก้าเดือนหน้ากันเลยติดต่อไว้พี่น้องแล้วก็สิไปเฮ็ดบุญน้ำนะครับผม วันนี้จะเอารถเก๋งไป อันนี้ก็ต่อพรบ ต่อพรบต่อประกันไว้นะครับ อยู่นี่แหละพี่น้อง ใกล้ๆนี่แหละครับ แล้วก็สิเลยไปเฮ็ดบุญหมู่สวนเฮ็ดบุญนะครับ เอ่อไปเลี้ยง ขนมเด็ก อยู่ที่โรงเรียนบ้านเพื่อนอยู่บ้านโคกเพชรนะครับ เพิ่นสวนเฮ็ดบุญก็เลย นัดกันสิบเอ็ดโมงตอนนี้สิบโมงครึ่งนะครับผมเขาไปเฮ็ดตัวนั้นประมาณ แล้วพอดี ไปต่อพรบก่อนนะครับผมพี่น้องแล้วก็จะไปเบิ่งบรรยากาศเลี้ยงขนมเด็กในโรงเรียนนะครับผม คนละสองสามร้อยเนี่ยพี่น้องที่ห้าร้อยนี่ละนะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปต่อพรบรถ จะข่าวแล้วก็เตลิดไปเฮ็ดบุญน้ำกันครับ นะครับพี่น้องต่อภาษีรถเสร็จแล้วนะครับผมต่อภาษีรถเสร็จแล้วตอนนี้เขามา โรงเรียนบ้านโคกเพชรเพื่อนหมู่ขายของอยู่ อยู่โรงเรียนนี้นะครับผมแล้วก็ เคยกับสวนว่ามาเฮ็ดบุญ อ่า เพิ่นชวนมาเฮ็ดบุญแบบว่าแจกขนมเด็กน้อยประมาณนี้นะ หมู่ขายของ โรงเรียนก็ระดับ ใหญ่อยู่นะครับผมเมื่อคืนนี้ <coughs> มาธุระแล้วมาคุยกับหมู่แล้วก็ ไอ้ก็เรียกว่าชวนว่าเด็กเด็กที่ บางคนก็ไม่มีตังค์มาโรงเรียนสินะหมู่ก็เลยขายของอยู่นี่นะครับผมก็เลยว่า มาเฮ็ดบุญเบิ่งนะครับผม ทำบุญเพื่อ อย่างหลายๆอย่างล่ะพี่น้องนะครับผม นะครับ นะครับผมคุณครูมาแล้วนะครับ เดี๋ยว
เล็กไปบอกลูกมามาตั้งแถวตรงนี้แล้ว
ตั้งแถวแล้วครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมพี่น้องครับจะถ่ายบรรยากาศให้ดู อันนี้เพื่อน นี่คือขายเป็นขนมแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีน้ำมีน้ำอะไรด้วยนะครับ
อาทีมมา
มีน้ำมีอะไรด้วยนะครับ
มาตั้งแถววันนี้มีคนแก่
เด็กนะครับ
ทั้งหมดแถว
คิดถึงน้องมิวสิกเลยนะครับผม รุ่นเดียวกันกับน้องมิวสิกนะครับ นี่
อ่ะฟังนะคะวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี เงียบเงียบอ่ะเปิด วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงขนมนักเรียนนักเรียนพนมมือขึ้นแล้วหันหน้าไปทางนู้นขอบคุณครับขอบคุณค่ะพร้อมกันดังๆ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมามายืนตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วมา
อ่า
มาหยิบให้เด็กก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
หนิงจะมาเอกไหม
อ่า
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ปะ
ก็จะเอาขนมบ่
อัดคลิปอยู่ครับอัดคลิปอยู่อัดคลิปลง
อ่ะอ๋อ
YouTube อยู่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ อ่ะมา
เป็นหมอลำดังตัว
อ๋อค่ะค่ะหยิบมาเลยเอาน้ำอะไรบอกเจ๊บอย
บอกแจกเลยแจกเลยเขาถ่ายคลิป
เอาน้ำด้วยเอาขนมคะ
เอาอะไรคะ
บลาน้ำไม่ยังลูกเอาขนมไปไปหยิบเอาเลยลูกไป
รุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องมิวสิกเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าซื้อขนมมาเนี่ย
รุ่นราวคราวเดียวกัน
เอามาเน็ต
มันบ่ชั่วนะ
หยิบเราเลยครับ
เอาน้ำหนึ่งขนมหนึ่งบ่หรือได้อย่างเดียว
เออแล้วแต่ค่ะแล้วแต่จะเอาเลย
ถ้างั้นนั่งนั่งเรียนเอาน้ำแก้วหนึ่งนะ
อะไรนี่นะ
แล้วเอาขนมชิ้นหนึ่งเป็น
กำลังเลือก
เป็นสามร้อย
จ้ะ
นะ ยายคนแค่บาทนี้ แก้วละสิบ
เอาเกี๊ยวสิบไหมค่ะ จ้า นี่แหละเจ๊ค่ะ
มามาเอาน้ำหนึ่งแก้ว
เจ๊บ่อย
วันนี้เป็นเจ๊แน่ๆเลยเจ๊บอย
อ่ะไป
ค่ะ
นักเรียนมารับน้ำหนึ่งแก้วแล้วไปขนมได้หนึ่งชิ้นนะคะ วันนี้มีคนมีคนใจดีมาเลี้ยง
อืม
แจกก็อนุบาลนี่ล่ะ
สอน อนุบาลวาสนาดีป่ะ
จ้า
ผู้ให้เอาน้ำกับขนมเลย
นับแล้วทีละนับตามงบป่ะล่ะนับป่ะล่ะ
เกินค่ะเกินแน่
นิดนิด
เพิ่งจะขนมกับหูตัว
อ๋อแจกไหมคะผ่านมาเจอเขาเป็นผู้โชคดีผ่านมาเจอ
มาเวลา
เอาเลยครับแจกเลยครับ
นี่ได้น้ำก็ได้ขนม เธอเธอเธอผ่านมาเจอคนใจบุญพอดี
แล้วเธออย่าไปบอกปลาบุ้มบุ้มนะ แจกก็อนุบาลพอดีวันนั้นมาเด้อ
หยิบเอาเลยลูก ลานี่ก็ขายพอดีพอดีนี่เอานี่นี่นี่ อาทิตย์หนึ่งเราถ้าได้เปิดอยู่
ก็จะแกะออกให้มันเอาง่ายๆมา
เออ
หยิบเอาเลยลูกหวานหวานๆลูก
อันนี้จะบาทเหรอ อันนี้ขายพอดีพอดีพอนะ มันรอ
ของเหมาเนาะก็อยากเอาออกแล้วเราปล่อย
ยี่หลีค่ะว่าเสือ
มีคนใจดีเนาะ
ครับ เออหยิบเอาเลย
เพื่อนร้านข้าวเยอะ
เออหยิบ
เข้ากับน้องมิวสิกเลยนะครับ
รับ น้ำหนึ่ง
เอาน้ำก่อนลูกเอามา บ้างเดี๋ยวเอาน้ำก่อนบ้าง
ก็ภาษีรถเราเตลิดมาเลยนะครับพี่น้องจากเอ่อ บ้าน น้องติ้ว
มันเบิดเงินพอดีแหละอนุบาลมันเบิดเงินแล้ว
นี่
แจกแต่อนุบาลตอนนั้นพ่อได้ขายไม่ค่าขาย
แล้วไปหยิบขนมนะคะแล้วไปหยิบ
เอาล่ะไม่ขาดเครื่องเอานี่นี่
<laughs>
เปิดเป็นนักร้องไม่ขาด
วาย เธอเธอยัน ฉวยโอกาสทางหลายไม่ขาดเครื่องอะสิเอามาขายหรอบัดนี้
บอแจกไปเลยค่ะนี่ จ้าเอาเลยลูก เอาอันนี้ อีหลาแถมแถมลูกอันนี้แถม
ผมเปล่า
ไป
เทิง เทิงห้องเทิงไห้ขนาดของฟรีหมี
เสียจังเลย
ตายอันนี้ลูก
หยัง
I love you
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะหยิบหลอดเลยค่ะ
อ่ะลูก เออแจกไปค่ะไปติดนะคะอันนี้ หัวใจค่ะ
อันนี้ของขวัญเนี่ย
เอาไปใช้ตู้เย็นไว้จะติดปีหน้าวาเลนไทน์เด้อลูก มันจิบูด
ไม่ได้ขายออกไม่ได้ไม่ได้ขายไม่ได้ออก
แจกไปเลย
เดี๋ยววันก็ไปแจกไม่ลูก
เอาน้ำสีฟ้าเหรอบัว
มาเอาสิมาเอาสิ
เดียวตามมา
อีหลา เอาถุงยังไงบอ จะว่าไม่มีมือถือแหม เอาถุงบอลูก เพิ่งจมกับตาไปเลยกับว่านาเกียรดอกค่ะ
ยางไปลูกยางไปที่ไหนได้
เออเพราะเราลูก
ไปกินอยู่พูด
ปากเออ จะมาเอาปากค่ะเปา
ถ้ากินแล้วถ้าไปบอกหมูได้ว่ามีคนใจมีผู้ใจบุญมา มาเลี้ยงขนมเลี้ยงน้ำ
เฮ็ดบุญนะครับผมเฮ็ดบุญก้อนผ่าตัดใหญ่ เพื่อบุญกุศลจะได้
สลัดจะสาวกันตื่นแม่พวกเจ้าได้คาบเอา
สามกัน บรรยากาศโรงเรียนบ้านโคกเพชรนะครับผม
ลูกข่อยกันลูกข่อยอีหลาข่อยไม่ได้กินหยังหรอกมันข้าแต่
นี่ก็จะมีลูกชิ้นครับเนี่ย มันมาขายในโรงเรียนนะครับ ขายในโรงเรียนนะครับ เป็นร้านของเพื่อนพอดีก็เลยอุดหนุนเพื่อนด้วยนะครับ ผมถือว่าเฮ็ดบุญไปน้ำนะครับ
ยุคหมอลำพนาอย่างละค่ะ
อยู่วงแพรวๆครับ
ฮะ
อยู่แพรว
ขอแพรพราวแสงทองนะนะ
เดี๋ยวนี้ไม่เด่นใจ
ตอนนี้ผมลงผมพักพักลงมาครับผ่าตัดครับ
อ๋อ อยู่บ้านไหน
ที่โคกใหญ่นี่ครับ
ของแม่เนี่ย
เอาหาเป็นอย่างละค่ะ
รถความครับ
ฮะ
แต่รถหมอลำน่ะล่ะภาพ
บ้า
รถมารับมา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 นาไปน้ำเขาสิ
แพ้วแพ้ว
มันย้อนบ่ แล้วไปแล้วก็ต้องย้อนนะอีกที
หนิงทินกร
แม่น แม่น
คนดังได้
ไม่ใช่แล้วเราทำไมไม่ถ่ายรูปกับนัก
บอสได้ไปก็รู้จัก
ตอนนี้ลงมาผ่าตัดประมาณรักษาตัวประมาณสามเดือนนะครับ
เธอเอาสีอะไรเอาน้ำสีอะไรครับ ไป เธอเอาสีอะไรพี่ จะไปเหมือนกัน
ได้ขนมด้วยนะ
หยิบหลอดเองนะลูกอ่ะไปหยิบหลอดเอง
เอาเริ่มคาบอีกแล้ว
นี่แล้วล่ะค่ะมาเฮ็ด
ทีค่ะลูกไป
มาเฮ็ดบุญกับเด็กน้อยเขาจิตบริสุทธิ์เขาไม่ได้ส่งผลบุญให้
แม่นครับเฮ็ดบุญก้อนเข่าผ่าตัดนะครับเฮ็ดบุญก้อนเข่าผ่าตัด เดี๋ยวผ้าเล็กออกครับนี่ ก็เลย สิผ้าออกครับ
จ้า
เดี๋ยวนี้เราเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราพระดามเล็กอยู่นี่
นี่เจ้าเล็กแม่ออก
เสาเอกออกวันที่ยี่สิบสองนี่ครับ
คือมันดีมันปวด
เป็นหยังดอกได้กระเทือน
มันมันถ้าหนาวนะผมปวด ถ้าหนาวนะเหล็กมันมันอมความเย็นแม่นแม่น
แต่นี่เขาไม่ได้ออกเขาไว้ในนี่เลยถ้าหนาวเขาสิหนาวก็งู
แม่นแม่นหนาวก็มู
มันสิหนาว
แต่ของผมนี่จากจากพี่เลยฮอดพี่เลย
อ๋อนี่นี่ประมาณคืบหนึ่ง
มันบ่เบิดดอกค่ะมัน
บ่เบิด
แจก
ถ้าจะไปอยู่เมืองหนาวบ่ได้แล้วมันหนาวแห้ง
บ่ครับบ่ได้เลย แล้วเมื่อคืนนั่งเล่นกับบอยคราวเดียวนะล้มบีๆนะผมหนาวจนขึ้นที่ไข่นี่
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ครับ ครับ
เอาบอยของครูล่ะ
ขอให้
เอาเลยค่ะ
โอ้
จัดเลยค่ะ
ต่อไป
กินที่ตันไงคะ
ต่อไปคิวครูใช่ไหม
ผู้แม่ค่ะไว้กินนะ
ถือว่าส่งท้าย
กินตัวเนาะมา
ถือว่าส่งท้ายคลิปนี้ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมได้แจกเด็กนะครับ ผมถือว่าทำบุญก่อนเข้าผ่าตัดนะครับ อ่าเพื่อ ส่งบุญกุศลให้มัน อ่าการผ่าให้ไปด้วยดีครับผมถือว่า มันนี่ก็มาเฮ็ดธุระเรื่องรถแล้วก็เพื่อนก็เลยบอกว่าขายไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยช่วยกันช่วยอุดหนุนกันนะครับผม ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่ให้การติดตามทินกร ชาแนล ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่ยังรักและเมตตาที่ยังติดตามอยู่นะครับผม
คุณนักเรียน
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ